สวัสดีครับถิ่นอีสานบ้านหนองครกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับถิ่นอีสานบ้านหนองครกมื้อนี้สิพามากินตำบักค้อพี่น้องตำบักค้อนี่ ตำบักค้อกับไข่ไก่พี่น้องไข่ไก่ต้ม นี่พี่น้องไข่ไก่ต้ม อ่ะบ่ได้กินโดนนะพี่น้องผลละเขาเอามาจาก ประเทศลาวพี่น้องเอ้ยเขาเอามาฝาก ก็เลยตำกินมันก็น่าว่าซั่นดอก อืม ว้าแซ่บ โอ้ยสมแห้งพี่น้องเลย อืม ว้า กลืนมิดก็มีเด้อพี่น้องบ่กลืนมิดก็มีคันกลืนล้างก็สิหลายปวดมิดมันผมว่า บางทีกระโดดดูกินอันนี้ไข่พี่น้อง ไข่ต้มพี่น้องแน่ อืม ติดเหงือกดีแห้ง ว้า สมในการอยู่พี่น้องเลย ว้า ว้าย สมสม กินกับ ไข่ต้มพี่น้องมาเนี่ย อืม กินยามมื้อคืนจ่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนอนว่ามื้อแลง มาขอมาจากเมืองลาวพี่น้องเพิ่นเอามาฝากมาตอน แต่บ้านผมก็บ่ค่อยมีปานใดได้มาขอก็เด้ ดูตีนแต่เนื้อมันพี่น้อง คันสิกินทางในมันเบิดหลายก็โอ้หลายเติบแล้วผมว่าเนาะ โอ้ย อืม โอ้ยสมดีพี่น้องเอ้ย <coughs> ครับเขาคือว่ามันหวานปะ บ่สมแห้งปานใดเพิ่นวะห่วยมันบ่ธรรมดาตัวเนี้ย อืม โอ้ยสมอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อแลงสิเป็นจั่งใดน้อมื้อแลงเนาะ อืม ไข่ต้มพี่น้องสี่หน่วยพอ ไข่ยางมัน อืม โอ้ยสมแห้งพี่น้องเอ้ยสงสัยสิบ่เบิด อ่า สมสุดยอดพี่น้องเออ อ่า อ่า เออ สมพี่น้องสมสม สมกระแสบพี่น้องเอ้ย นัวไปแดกเนาะนัวน้ำปลา ว้ายสมพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ทำนี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสมแห้งบ่ไหวคันกินเบิดเดี๋ยวมื้อแลงซื้อไปได้นอนเพราะว่า <laughs> เอาทีนี้สารก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับก็บ่มีแนวสิตอบแทนเนาะพี่น้องเนาะนอกจากคำว่าขอบคุณมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ